ซึ่งสำหรับผลงานการตอบโต้ของทหารไทยดังกล่าว หนึ่งในผลงานดังกล่าวนะครับก็คือการยิงจากปืนใหญ่อัตราจรซีซ่าซึ่งเป็นปืนใหญ่อัตราจรขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยาง ซึ่งสำหรับปืนใหญ่ซีซ่านะครับถือว่าเป็นปืนใหญ่เคลื่อนที่ที่ดีที่สุดแบบหนึ่งบนโลกและมีการใช้งานในหลายๆประเทศ โดยสำหรับจุดเด่นของปืนใหญ่ซีซ่าก็คือความคล่องตัวที่สูงและสามารถเข้าถึงภูมิประเทศได้อย่างรวดเร็ว โดยปืนใหญ่ซีซ่านะครับมีการถูกพัฒนาขึ้นโดยประเทศฝรั่งเศส สำหรับการยิงตอบโต้ของทหารไทยในครั้งนั้นได้มีเหตุการณ์ที่เราคนไทยจดจำได้เป็นอย่างดีอย่างหนึ่งก็คือ การที่โฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้มีการออกมาแถลงข่าว โดยในการแถลงข่าวดังกล่าวโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้มีการร้องไห้ออกโทรทัศน์อีกด้วย ซึ่งก็เกิดจากการถูกตอบโต้กลับจากทางไทยนั่นเอง